สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาชม แมสเตสแตน ดอกไม้ประจำเดือนนี้ค่ะ ที่เฮลิเสาก็ยังไม่บานนะคะกำลังตูมๆอยู่เลยกำลังงามเลยเนี่ย จะรอถ่ายให้ บานเมื่อไหร่ อ่ะใครมาเยี่ยมเนี่ย ใครมาหา ใครมาหา เจ้านำโชคนี่เอง มันเป็นเพื่อนเก่านะคะ รีบตรงมาเลยเนี่ย ตรงมาเลยตรงมาอ้อนเลยเนี่ย นวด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  นวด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  มันน่ารักมากนะคะ <laughs> ดูที่มันเล่น ชอบจังเลย แมวสามสีนำโชคนะคะ Lucky Cat
Representatives.
ไม่ได้เจอกันเป็นเดือนนะคะ หนาวก็เลยไม่ได้ออก ข้างนอกมันก็เลยไม่เห็น พอเห็นรีบตรงมาเลย อยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วย
Forget, uh,
มันจะเป็นแมวที่น่ารักมากนะคะ
information.
<laughs> มันจะกระโดดเข้าใส่ ผลักหัวมันออกไป <laughs> เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว จะหนีไปแล้ว
Kein privates Militär- oder Sicherheitsunternehmen, wie sie oft in den Medien bezeichnet wird.
จะไปไหนล่ะน่ะจะไปไหน
Strukturiertes
หืมจะไปไหน
und sich aus sehr gut ausgebildeten Militärs zusammensetzt.
หืม เอ้า ตกใจอะไรนั่นน่ะ
Einige
ไม่เห็นมีใครทำอะไรเลย
Angehörige, aber sie kommen aus anderen Konfliktzonen.
อ่ะ ไปซะแล้วนะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะที่มาชม มาดามกับแมวแต่ไม่ใช่แมวมาดามนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขนอนหลับฝันดีตลอดไป คิดสิ่งหวังอะไรก็ได้ ดังใจปรารถนานะคะ สุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ